จากไปฉันเคยอยู่ ตัวคนเดียวเหงาเดียวตลอดไป โว้โว้ ว่าไง มีคนที่แข็งแรง ก็ไม่ได้ให้เธอดู อยากลองคบแค่เซ็งใจเธอกับตัวรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาม อยู่ได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันอยู่ รักเธอมากเกินมากไปมากมากมาย Don't you so sick and I hate to lie อยากจะน้ำตาออกมา เธอสิ่งที่ฉัน อยู่ กับใจที่เป็นอยู่ โอ้โห คือคนที่แข็งแรง ลอง ที่ใจดู อยากลองคบแบบเดียวใจเธอกับตัวรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาม อยู่ได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันไม่รู้ รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so sick and I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา Oh yeah too much so much very much จู่ๆปรากฏเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูฉันแรกๆเขาดูกันกันพอดูอีกวันนั้นน่ารักใช่ไหม รับซีนางเอกเขาหลับมาพูดกันแบบอย่าเพิ่งสักแค่ action
ย้ายไปอยู่บางปางออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพระบางจากอยู่ทั้งชีวิตทำไมสุขุมวิทก็จะไปอยู่วังอ่ะผิดหวังยังกับเราจะลองลองลองน้อยใจใช่ไหมนะแค่แล้วรักสีชมพูไม่เจอกันคู่นะ Loving
you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอจะไม่ถึงยาม อยู่ได้ไหมรู้ไหมว่าใจฉันอยู่ รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย But don't you so sick and I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา สวัสดีครับ
ว้าว
ปรบมือให้ศิลปินของเราหน่อย
แน่นอนครับกันตูมตามซีดีสนแกและตั้มครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับโอ้
ทุกท่านยืนชิดๆกันเลย
ครับผม
ชิดๆเลยเหรอพี่
เดี๋ยวพี่ยืนชิดสนให้
บอกตรงใครเอาผมมายืนตรงเนี้ยเหมือนมายืนฆ่าตัวตายอ่ะ ยืนที่เกสอ่ะ
ไม่แต่พี่เห็น step การโยกเอวของตั้มแล้วพี่ก็เสียววูบอยู่
ขอว่ามีดีสักอย่างหนึ่งในชีวิตพี่
คือคุณกำลังจะบอกว่าตัวคุณนี่เอลดีที่สุด
เอวกากที่สุดครับผม
พริ้วมากวันนี้แฟนๆมากันเยอะมากเลยถามความรู้สึกหน่อยมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆบ้างอ่ะตั้มก่อนตั้มก่อน
ใช่
วันนี้ เมื่อโชว์เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเป็นการเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยเฉยๆซึ่งวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยฮะหนุ่มหล่อทั้งหลายตรงนี้ ขอเอี่ยวๆไปด้วย
ครับผม
เอี่ยวๆแบบเป็นหนุ่มหล่อไปด้วยวันนี้มีความสุขมามอบให้ทุกคนอย่างแน่นอนครับ
ค่ะพี่เกรทล่ะมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆ
ครับ
ดีใจมากฮะวันนี้ก็ แฟนคลับผมก็จ้างมาต่อสู้กับแฟนคลับเดอะสตาร์
เฮ้ย
ก็
เขามาด้วยใจเขามาด้วยใจ
ดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าขึ้นเวทีกับน้องๆเดอะสตาร์ทีไรรู้สึกว่ามีพลังความสนุกสนานเยอะแยะ
วัยเราใกล้กันวัยเราใกล้กัน
ใช่ก็จะกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเราวัยเดียวกัน
แล้วพูดเสร็จเนี่ยยืนติดกับซีดีด้วยไง
ใช่ซึ่งซีดีเด็กมากด้วย
หน้าอย่างเด็ก
เอาจริงคือคุณพ่อคุณแม่ซีดีอ่อนกว่าฉันอีกอ่ะ
ชอบที่พี่เกดหันมาหาผมและชี้ว่าหน้ายังเด็กพี่หมายถึงผมหน้าแก่กับพี่ด้วย
เออ
ซีดี
ครับผม
รู้สึกไงบ้าง
ครับ
อ่ะพูดอะไรกับแฟนๆหน่อยแฟนๆมาเยอะ
สวัสดีแฟนคลับพี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนคลับผมด้วยนะครับวันนี้ใครพร้อมที่จะสนุกด้วยกันขอเสียงหน่อยแล้ว รับรองว่าวันนี้พี่ๆทุกคนแล้วก็ผมจัดเต็มแน่นอนนะครับผมอยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะครับเพลงไหนร้องได้ก็ช่วยกันร้องเพลงไหนเต้นได้ก็ช่วยกันเต้นให้สุดๆไปเลยนะจ๊ะโอเคไหม
นะ การละครับการรู้สึกไงครับพี่มาโอ้โห ยังถามไม่จบเลยยังถามไม่จบเลย
ขอบคุณนะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับขอบคุณที่วันนี้มาร่วม Dancing with the Star ด้วยกัน
ครับ
ผมแล้วก็วันนี้ก็ยืนข้างพี่สนนะฮะก็ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะไม่แตกต่างกันมากนะไม่แตกต่างกันมากพี่น้องครับผมเหมือนภาพขาวดำครับผมถ่ายรูปมาเหมือนภาพขาวดำ
คุณหล่อเข้มไงคุณหล่อเข้ม
ครับผม
นะฮะ
ก็วันนี้เต็มที่ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเจอกันครับ
โอเคครับ คนต่อไปครับตูมตามครับ
เฮ้ย
ผม พี่ข้ามพี่ผมมีปัญหาอะไรผมเนี่ย
เอ๊ะ
อ๋อเปล่า เปล่าไม่เป็นไรเอาตูมตามครับเชิญ
เฮ้ย
ฮะ
นี่พี่สนพี่สน
เอาสนกันเหรอ
ข้ามได้ยังไง
อ๋อ
พี่ชายของกัน
อ๋อพี่ชาย
พี่น้องกันพี่น้องกัน
เออคุณพ่อคุณแม่เขาเลือกยังไงอะ
นี่เห็นเขายืนคู่กัน อยากจะเป็นคนเอาพี่เอาน้องเลยอะ
โอ้
เอาพี่เอาน้องเอาเพื่อนเอาฝูง
ไอ้นี่กะจะกินเรียบเลยอ่ะสน
พี่สนเชิญค่ะ
เดี๋ยว กินคนไม่มีรอยสักได้ด้วยเหรอครับ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้นี่มันมีเงื่อนงำได้อย่างเงี้ย
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยคือหอมบอกตรงนี้เลยนะคะ ก็
ชอบคนนอนทับหนังสือพิมพ์
คือพี่แท็กเนี่ยเสียไปแล้วเมื่อเช้า
โอ้
ครับ
ไอ้นี่เล่นกับแฟนตายเลยเหรอ
แล้วก็ สั่งเสียไว้ว่าขอให้ได้เจอคนดี
อ๋อ
ขอให้พี่แท็กได้ดู
ๆ อย่าบันทึกเทปนะเมื่อกี้ตัดออก
ใครที่ record ไว้ช่วยแชร์ด้วยนะครับผม
ค่ะพี่สนค่ะรู้สึกไงบ้างวันนี้แฟนๆมาเยอะเลย
ครับสวัสดีครับเมื่อกี้ตอนแรกขึ้นมานะครับก็นึกว่าแฟนคลับเยอะจังเลยนะมีสีน้ำเงินเพียบเลยนะครับ
ครับ
ของตั้มเหมือนกันไม่เป็นไร ก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำให้ดีหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
เออ
มาหล่อมาหล่อมาหล่อ
ต้องทำให้ดีสิปะโถ
ครับผม
อ่ะพี่ตุ๊กตา
ครับพี่ตุ้มตาม
ต้องพูดอะไรเหรอ
เออต้องพูดสิคุณ
อ๋อครับ
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างแฟนๆมาเยอะ
วันนี้นะฮะ
โอ้โห
เดี๋ยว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 ตัวเองตัวเองเดี๋ยว
ตัวเองตัวเองด้วยตัวเองตัวเอง
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
ตัวเองตัวเอง
วันนี้ผมไม่ต้องการเสียงกรี๊ด
ทำไมอ่ะ
ขอเป็นตังค์
เฮ้ย
ชัดเจน
เฮ้ย
ตรงตรงเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
พูดแล้วนะ
เราไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้น
อะไรนะ
พูดแล้วนะ ตูมตามล้อมอะไรเงียบกิ๊บไปนะฮะกรี๊ดให้เขานะ
ไม่เป็นไร
แต่เคลี้ยงแบงค์มา
จะได้มีสมาธิฟังเพลงเพราะๆของผม
โอ้ย
นะฮะ
หน้าเงิน
คนหล่อด่านี่โกรธเลยนะ
อ๋อ งั้นให้คิวด่าจะได้ไม่ต้องโกรธ
โอ้
ด่าผมสิ
ต้นหอมพูดถึงใครอ่ะ นี่คิวเองไง ต้นหอมจำคิวไม่ได้เหรอ
แล้วจำได้แล้ว
เพื่อนกัน
เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์จากทุกหนุ่มอย่างแน่นอนนะคะ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ให้เสียเวลาเลยละกัน
ครับ
พบกับหนุ่มคนแรกของเรา
ตูมตาม
ตูมตาม
เดี๋ยวให้เตรียมตัวก่อนให้ไปเตรียมตัวก่อนเอาคุณคนแรกครับ
โอเคครับ
คุณคือคุณไม่รู้ตัวเหรอครับผม
ผมก็ทำเซอร์ไพรส์ไปงั้นแหละครับ
เอาเหรอครับผม
นี่ครับทำเซอร์ไพรส์
เราให้หนุ่มๆท่านอื่นไปพักก่อนนะคะ
ใช่โอเค
และขอเสียงเงียบกิ๊บให้กับตูมตามด้วยครับ
กรี๊ดมา
เอากรี๊ด